อืม
เรามาดูเรื่องของวันเข้าพรรษากันก่อนวันนี้วันเข้าพรรษานะครับวันเข้าพรรษาหลังจากอาสาฬหบูชาหนึ่งวัน
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยจะได้สืบทอดประเพณีปฏิบัติเรื่องของการทำบุญในวันเข้าพรรษาที่มีมาอย่างยาวนานนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในประเพณีที่ทั้งสืบทอดและก็สืบสานต่อกันมานั่นก็คือเรื่องของการถวายเทียนจำนันพรรษาครับโดยพระสงฆ์นิกายเถรวาทจะจำพรรษาที่วัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลาสามวันไม่ไปค้างแรมที่อื่นนะครับโดยเริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดก็คือวันนี้นะครับไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือว่าวันออกพรรษานั่นเองครับ
แต่ว่าจำพรรษาเนี่ยคือ สาม เดือนด้วยกันนะคะระยะเวลา
ฮะ ใช่นะครับก็คือ
นะคะ
ก็เป็นประเพณีนะเอามาดูความหมายกันนิดหนึ่งละกันนะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ครับตรงกับวันนี้ครับคือพุธที่สองสิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นวันหยุดราชการอีกหนึ่งวันนะครับเอามาดูกันหน่อยคำว่าพรรษาพรรษาแปลว่าอะไรพรรษาเนี่ยแปลว่าฤดูฝนนะครับจำแปลว่าพักอยู่คือพระสงฆ์ต้องอยู่ประจำที่วัดเป็นเวลาสามเดือนวันเข้าพรรษาเป็นวันที่ต่อเนื่องมาจากอาสาฬหบูชาคือเมื่อวานนี้อาสาฬหบูชานี่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดครับวันนี้คือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนได้สืบสานต่อกันมาช้านานแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัยซึ่งหนึ่งนั้นก็คือการถวายเทียนพรรษาดังๆเลยนะก็ที่อุบลราชธานีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้าใช้พระภิกษุไม่สามารถเดินทางไปที่ต่างๆได้ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดเพื่อให้ประกอบศาสนกิจต่างๆในช่วงรุ่งเช้าและพลบค่ำก็ไม่สะดวกเนื่องจากต้องใช้เทียนจำนวนมากจึงได้มีการจัดเทียนไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างเทียนพรรษาเนี่ยนะคะก็เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วค่ะ ชาวพุทธก็ยึดถือเป็นประเพณีนำเทียนไปถวายพระภิกษุในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อปรารถนาให้ตนเองนั้นเป็นผู้เฉลียวฉลาด มีไหวพริบประดุจแสงสว่างของดวงเทียน การนำเทียนไปถวายชาวบ้านก็มักจะจัดขบวนแห่กันอย่างเอิกกระเริกยิ่งใหญ่สนุกสนาน แล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณีนะคะ แต่นี้นับว่าเป็นงานประเพณีที่รวมความผูกพันของคนในชุมชน ส่วนการจัดขบวนแห่เนี่ยก็แล้วแต่ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
ครับ
ทีนี้หลายคนก็อยากทราบอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ อานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษาคืออะไร จริงๆนะปัจจุบัน
อืม
นอกจากเทียนพรรษาแล้วนะคะ ถ้าเอาเป็นที่สะดวก เดี๋ยวนี้เนี่ยตามวัดต่างๆเขาก็ใช้ไฟฟ้ากันแล้ว
ยังไง อ่าโคมไฟอ่ะผมเองก็เคยไปถวายโคมไฟ
ใช่ค่ะ
โซลาร์เซลล์ไหมจะได้ทันยุคทันสมัย
ได้ค่ะ ใช่
ครับอ่ะมาดูอานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษากันหน่อยคุณผู้ชมครับ
นะคะ
ก็คือทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้าเปรียบเสมือนแสงสว่างของเทียนนั่นเองนะครับทำให้สว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมมีความรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาคือร้ายกลายเป็นดี เจริญไปด้วยมิตรบริวาร ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว และเมื่อลาลับโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติ และหากมีบารมีมากพอครับ ย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุก็คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพานครับ นอกจากนี้มีประเพณีมากมายที่เกี่ยวข้องกับการเข้าจำพรรษาของพระสงฆ์ไทยมาช้านาน เช่น ประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์ก่อนเข้าพรรษา เพื่อให้พระสงฆ์นำไปใช้ส่งน้ำฝนในพรรษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่พุทธศาสนิกชนไทยถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปี ก็คือประเพณีถวายผ้ากฐิน หลังจากที่พระสงฆ์ปวารณาออกพรรษาแล้ว เพื่อถวายผ้ากฐินให้แก่พระสงฆ์ที่จำครบพรรษา และได้กราบอานิสงส์นะครับ รับอานิสงส์กฐินเป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าอ่านกว่าจะถึงออกพรรษาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไปจนถึงขึ้น
ค่ะ
สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ด
อืม
นั่นเอง แล้วการถวายกฐินเนี่ยแต่ละวัดจะรับได้แค่หนึ่งกฐินเท่านั้นเองครับ
ใช่